กมลภพวีรพละกรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์เปิดเผยว่าสมาคมสถาบันการเงินของรัฐมีมติร่วมกันให้สถาบันการเงินสมาชิกปรับลดอัตราดอกเบี้ยตามนโยบายรัฐบาลของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเพื่อช่วยเหลือลูกค้ารายย่อยและลูกค้ากลุ่มเปราะบาง โดยธอส.ปรับลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้สำหรับลูกค้ารายย่อยชั้นดีหรือ เอ็ม อาร์ อาร์ ร้อยละ ศูนย์จุดสองห้า ต่อปีจากเดิมร้อยละ หกจุดเจ็ดเก้าห้า ต่อปีลดลงเหลือร้อยละ หกจุดห้าสี่ห้า ต่อปีเป็นระยะเวลา หก เดือนเริ่มมีผลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไปเพื่อช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับลูกค้ากว่า หนึ่งล้านแปดแสน บัญชีรวมถึงลูกค้ากลุ่มผู้ที่มีรายได้น้อยและลูกค้ากลุ่มเปราะบางให้มีเงินเหลือเพียงพอในการดำรงชีพและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น นอกจากนี้ธอส.ยังพร้อมสนับสนุนการออมภาคประชาชนให้มีวินัยทางการเงินเพิ่มมากขึ้นด้วยการเพิ่มทางเลือกในการออมเงินที่ได้รับผลตอบแทนสูงจึงได้จัดทำผลิตภัณฑ์เงินฝากออมทรัพย์เก็บออมเพียงเปิดบัญชีเงินฝากขั้นต่ำห้าร้อยบาทขึ้นไปและมีวงเงินฝากคงเหลือไม่เกิน สองแสน บาทจะได้รับอัตราดอกเบี้ยสูงถึงร้อยละ หนึ่งจุดเก้าห้า ต่อปีพิเศษดอกเบี้ยจะได้รับการยกเว้นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาโดยธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยเงินฝากปีละสองครั้งคือ ยี่สิบเก้า มิถุนายนและ ยี่สิบเก้า ธันวาคมผู้ที่สนใจสามารถเปิดบัญชีเงินฝากออมทรัพย์เก็บออมได้ตั้งแต่วันที่ เจ็ด พฤษภาคมถึง สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือจนกว่าจะเต็มกรอบวงเงินโครงการณสาขาธนาคารทั่วประเทศธอส.ในฐานะสถาบันการเงินของรัฐที่มีพันธกิจทำให้คนไทยมีบ้านโดยตลอดระยะเวลากว่า เจ็ดสิบ ปีได้ทำให้คนไทยมีที่อยู่อาศัยแล้วมากกว่า สี่ล้านสี่แสน ครอบครัวพร้อมให้บริการลูกค้าทุกสาขาทั่วประเทศหรือ จี เอช Bank Call Center หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก สี่ ห้า เก้า พัน หรือที่ Facebook Fanpage ธนาคารอาคารสงเคราะห์